อุ้ย เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับผมขันขันเงินแสนนะครับผม วันนี้ผมก็กลับมากับทุน 1,050 บาทนะครับ 1,059 บาทนะ มากับค่าย Pragmatic Play นะครับ Pragmatic Play นะนี่คาสิโนนะครับก็มีมากมายนะครับบนเว็บ 123onx นะครับ ผมจะมาเล่นค่าย Pragmatic Play นะครับ กลับมากับเกม ปลาเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเล่น Big Babassbonanza เหมือนเดิมนะครับ ก็บอกเพื่อนๆไว้ว่าจะลงอีกนะก็มาตามสัญญาเลยนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นปรับ bet ก่อนนะครับปรับ bet ก่อนนะ เดี๋ยวผมปรับ bet ก่อนนะครับ วันนี้จะมาเล่น bet สูงให้เพื่อนๆดูนะครับขอเวลาปรับ bet แป๊บหนึ่งนะ รอแป๊บนะครับผม วันนี้ก็มากับอากาศ หนาวเลยนะครับเพราะว่าฝนตกนะฝนตก แบบ ฝนตกแบบจื๋ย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 เลยนะครับผม เอามาตอนแรกก็เข้าป่าเลยนะครับ เข้าป่า300 บาทนะครับผมโอ้โหจัดว่าเด็ดนะครับจัดว่าเด็ดนะ จัดว่าเด็ดนะอุ้ย เฮ้ย เฮ้ย ก้มหน้าแป๊บเดียว 3,000 นะครับผม ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยครับจ่า scatter เข้าอีกนะครับผมโอ้โหจัดว่าเด็ดมากเลยนะจัดว่าเด็ดมากเลยนะครับ free spin อีก10 ครั้งนะครับผมตามล่าไอ้คนตกปลานะครับหรือว่าคนตกเบลเลตนั่นแหละ โอเค มาครับโอ้โหเมื่อกี้ก้มหน้าแค่แป๊บเดียวเองนะก้มหน้าเงยหน้าขึ้นมาโอ้โห what the fuck วัดดาเลยนะวัดดาเลย วัดดา นะ ตามล่าไอ้คนตกปลานะครับผมไม่รู้ว่าหายหัวไปไหนนะ สปินตามหามันนะครับผมโอ้โหแต่โคตรอึ้งนะ 3,000 แตกนะครับผม กับกล่องอุปกรณ์นะครับกล่องอุปกรณ์นะ สงสัยนั่งทำทั้งคืนเลยนะครับออกมาตั้ง5กล่อง big win แตกไปที่เรียบร้อยเลยนะครับอีก1,000นะ อีก1,000นะครับผมจัดว่าเด็ดเลยนะครับผม อ่ะเข้า free spin คูณ2อีก10 10 10 10 10 spin นะครับผม ลิ้นพลาลันเลย อ่ะตอนนี้ก็เป็น 2,500 แล้วนะครับ 2,500 แล้วนะจัดว่าเด็ดมากเลยนะครับกับ 2,500 นะ โอเค โอเคมันต้องอันนี้เนี่ย โอเค <laughs> อ่ะ จะเข้า 4,000 ไหมเอ่ย ตอนนี้ก็ได้ประมาณ โอ้ไม่ใช่ 6,000 แล้วเหรอครับเนี่ย 6,000 แล้วนะน่าจะ 6,000 แล้วนะ โอ้โหเครวยนะครับเครวยตัวสุดท้ายนะ 2,550 บาทนะครับผมโอ้โหจัดว่า จะแมวแวววับเลย เฮ้ย scatter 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 ไม่ออกอ่ะกล่องอุปกรณ์ กล่องอุปกรณ์นะครับผมกล่องอุปกรณ์ผมนั่งทำอุปกรณ์ไม่ได้นอนเลยก็จ้า อ่ะ spin กันไปยาวๆก่อนนะครับผม เดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเกิน อ่ะ scatter ไม่ออกนะครับออกมาแค่ยั่วๆนะยั่วๆบดๆยั่วๆบดๆ โอ้โหไม่มานะไม่มาเลย เฮ้ย300มาว่ะ ไอ้เต่าป่าหน้างู สุดจัดนะครับสุดจัดนะ รอบนี้ทุนแค่ 1,000 บาทตอนนี้ 5,000 บาทแล้ว ไม่คิดเสียดายนะครับถ้าสปินต่อไปเรื่อยๆให้เพื่อนๆดูนะครับผม โอ้โห โคตรคุ้มนะครับกลับมาเล่นให้เพื่อนๆดูนะโอ้ได้บาเลเรตเปรตเปรตนะ โคตรแจ่มเลยนะครับแจ่มแมวแวววับเลยทีเดียวเชียวล่ะ ยังไงยังไง scatter ไม่มา น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดายมากเลยเดี๋ยวผมดูก่อนนะว่าทำไมผมได้ 3,000 ก็นี่ไงครับ กล่องอุปกรณ์ 5 อันกล่องอุปกรณ์ 5 อัน 3,000 บาทนะแต่ถ้าได้ ไอเหยื่อปลานะเหยื่อเขาเรียกเหยื่อปลาไหม 12,000 เลยนะโอ้โห ถ้าได้นะถ้าได้นะ แต่ตอนนี้ไม่ได้ โอเค ผมพอแค่นี้ก่อนดีกว่านะครับผม วันนี้ผมจะยังไม่ถอนนะครับเผื่อได้ไปลุ้นเกมอื่นนะ ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับกับเว็บ 123onx นะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนดีกว่านะครับสวัสดีครับลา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 